เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศฟินๆนะผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้บ้านพร้อมที่ดินขายเพียง 600,000 บาทเท่านั้นเอง สวยสภาพดีครับที่ดินกว้างด้วยนะครับ2งานเลยครับที่ดิน2งาน ติดถนนนะครับเข้าออกสะดวกสบาย 600,000 บาทนะครับ เจ้าของบอกขายแบบขาดทุนกันมาเลยนะครับ จะมีความจำเป็นนะครับต้องขายครับ ตัวบ้านสภาพใหม่เอี่ยมนะครับพร้อมใช้พร้อมอยู่ครับบ้านโครงเหล็กนะครับโครงเหล็กทั้งหลังยังไม่เคยอยู่เลย เจ้าของอยู่กรุงเทพไม่ค่อยมีเวลามาอยู่ครับก็เลยขาย ตอนนี้แล้วก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับห้องน้ำพร้อมเลยนะครับ บ้านโครงเหล็กยกพื้นครับกำลังสวยๆสะอาดปลอดภัย สวยงาม พื้นที่ก็กว้างขวางครับ2งาน ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับมีมาให้เลือกซื้อกันประจำและไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย รีวิวดูบรรยากาศกันเรื่อยๆครับ การเดินทางสะดวกครับแปลงนี้อยู่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีอยู่หนองย่างเสือครับ ให้แหล่งอำนวยความสะดวกเพียบนะครับมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวไม่กันดาร ท่านใดสนใจไปดูก่อนได้ครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ